เราเองเนี่ยอึ้งมากหมูสะเต๊ะไม้แค่เนี่ยสามารถที่จะสร้างโรงงานใหญ่โตได้ ในกรณีของโลโก้ต้องดีไซน์ใหม่เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขากำลังจะโตขึ้นเพื่อรองรับกับเงินที่มหาศาลที่เข้ามา
นี่แสดงว่าคิดไว้แล้วก่อนที่อาจารย์จะทักเมื่อกี้เหรอ
คิดไว้แล้วค่ะ คิดไว้แล้วค่ะ
ค่ะ
โอ้ยอาจารย์นี่ทำหนูเซอร์ไพรส์หลายเรื่องแล้วนะ
เฮ้ย
ค่ะ
เนี่ย
แล้วเนื้ออย่างนุ่ม กลิ่นสะเต๊ะหอมกันละพอดีและที่สำคัญคือตัวนี่ น้ำจิ้มนี่คือเข้มข้น
อร่อยมาก
หวานเค็มมาครบ สมัยนี้เนี่ยนะ ทำอาชีพเดียวไม่พอหรอกไหนจะค่าเล่าเรียนลูก ไหนจะสิ่งที่เมียมันช้อปปิ้งออนไลน์เนาะโอ๊ยหาเท่าไหร่ก็ไม่มีวันพอแล้วเราก็หาเป็นอย่างเดียว
อีกนานไหมเนี่ย
ไม่ได้จริงๆไม่ได้หาเป็นอย่างเดียวคืออยากใช้บ้าง แต่มันไม่เคยมีโอกาสได้ใช้ เพราะว่าเวลาหาอะไร
อีกนานไหม เขารออยู่ข้างใน
อุ๊ยสวัสดีครับ
บนอะไร
ทำงานอาชีพเสริมอยู่ เห็นว่าร้านนี้ก็ขายดี
เข้าไปข้างในได้แล้วเขารอกันอยู่เร็วๆไปเร็วๆบ่นจังเลย
ฝากย่างต่อด้วยนะไปทำงานอีกงานก่อน
มัวแต่ทำอะไรอยู่โอ๊ยสวัสดี
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ไปไหนกันมาเนี่ยเธอ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณเตยนั่งกินแรงกันเราอะ
สวัสดีค่ะอ๋อ หวัดดีฉันหน่อยสิสวัสดีฉันหน่อย
สวัสดีครับอาจารย์
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีฉันหน่อย
นี่
ค่ะ
ไปยืนยางอยู่นั่นแหละบ่นอะไรก็ไม่รู้
ไปยืนทำมาเองกับมือ
ทำไมต้องทำเองกับมืออ่ะ
อย่ากินเลยค่ะไม่น่าอร่อยหรอกถ้าเขาทำอ่ะ
ดีงั้นอยากกินนะ
อย่าอันนี้ของเขา
คือต้องบอกเราเองเนี่ยอึ้งมากหมูสะเต๊ะไม้แค่เนี่ยสามารถที่จะสร้างโรงงานใหญ่โตได้อันนี้อึ้งมาก
เก่งมาก
อันนี้อึ้งมากต้องบอกอึ้งมากมูลค่าหลักสิบเนี่ยคุณสามารถสร้างโรงงานที่ใหญ่โตเราไปดูฮวงจุ้ยมาเมื่อวานเนี่ย
ค่ะ
เราคิดว่าน่าจะเป็นธุรกิจอื่นซึ่งไม่ใช่น่าจะเป็นหมูสะเต๊ะ
ดีเลยนะ เพราะว่าตั้งแต่ทำรายการมานี่เป็นครั้งแรกที่อาจารย์ได้ไปดูโรงงาน แล้วลิงก์ความเป็นฮวงจุ้ยกับร้าน
หน้าร้านด้วย
ที่เรามาชิม น่าฟังยังไง
ด้วยความที่เขาเนี่ยกำลังหาโรงงานอยู่แล้วถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
กำลังหาโรงงานก็เสาะแสวงหากันไปมากมายไปเจอที่นี่แล้วที่นี่เนี่ยเราบอกเลยว่าเป็นที่ที่สวยมากเป็นที่ที่เรามาเห็นแล้วเรามีความรู้สึกเราอะอยากซื้อเลย
แล้ว
สินแสอยากซื้อเลยฉันอยากได้มากแล้วสวยงามมากแล้วทุกอย่างดูดีมากฉันประเมินไว้เนี่ยน่าจะประมาณ20 ล้อขึ้นแล้วคุณขาคุณลองถามเขาสิคะว่าเขาได้ในราคาเท่าไหร่
ได้เลยราคาเท่าไหร่ครับ
13 ล้าน
อุ้ย
พี่มิก
เจ้าที่เลือกพูดเลย
จริงใช่ไหมที่คนเนี่ยเอาเงินสดมาซื้อแต่เขาซื้อไม่ได้มีเธอคนเดียวเช้าไปดูวันรุ่งขึ้นคือซื้อได้เลยจริงไหม
เอ้ย
ใช่ค่ะ
ลองดูสิเพราะอะไร
ว่าทำไมเพราะอะไรอะคะ
เพราะอะไรครับ
เจ้าของบ้านนะคะเขาก็แจ้งมาอย่างนี้ว่ามีคนแบบอยากได้มากเอาเงินสดมาซื้อเลยแต่เขาก็ไม่เอา
ไม่อยากขายให้
ไม่อยากขายให้ใช่ค่ะ
แปลกดูสิ
เดี๋ยวรอโรงงานเขาเสร็จแล้วเดี๋ยวอาจจะไปอีกสักเทปหนึ่ง
แต่อันนั้นโรงงาน
นะคะ
อันนั้นโรงงานแล้วที่เนี่ยที่ร้านนี้ล่ะ
แต่วันนี้
ต้องบอกที่ร้านเนี่ยบังเอิญความโชคดีคือฮวงจุ้ยเนี่ยบวกกับอาหารเนี่ยมันเสริมกันอยู่แล้วสิ่งสำคัญที่สุดคือฮวงจุ้ยแพ้ความอร่อย
แล้วถามนิดนึงอาจารย์
ค่ะ
ขวาไฟซ้ายน้ำ อันเนี้ย ซ้ายไฟ
ด้วยตัวลักษณะของการจัดวางเขาเองเนี่ยลักษณะธุรกิจลักษณะปีเกิดของเขาลักษณะความเป็นเขาเนี่ยต้องบอกแต่ละคนเนี่ยความโชคดีแตกต่างกัน
ปีเกิดปีอะไรครับ
ปีมะโรงค่ะ
อ๋อมาลง
คุณขามาโรงคืออะไรคะมาโรงเปรียบเสมือนไฟเขาสามารถอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งไหนก็ได้ฝั่งซ้ายและขวา
ฝั่งไหนก็ได้
อย่างที่บอกว่าคนโดยส่วนใหญ่เนี่ยปีนักษัตรของแต่ละคนมีสิทธิพิเศษที่แตกต่างกัน
อืม
อ่า
นึกออกมาแต่บางคนคนธรรมดาอย่างเราเราไม่สามารถจะขวาไฟซ้ายน้ำได้ถ้าเกิดผิดฝั่งไม่ได้แต่นี่คือความโชคดีที่เขาอยู่ฝั่งนี้เนื่องจากปีนักษัตรเขาคือเป็นปี
อืม
มะโรงค่ะ
มะโรงการจัดวางในครั้งนี้ถือว่าโอเคนะคะในมุมมองที่เขาวางแต่ขอเติมนิดนึงคืออย่างร้านเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกว่าด้วยภาพรวมเคาน์เตอร์เก็บเงินคุณอยู่ตรงไหน
ค่ะ ข้างหน้าเลย
อยู่ตรงนี้เลยค่ะ
อยู่ฝั่งไหนฝั่งซ้ายมือเขาบอกนี้หากเคาน์เตอร์เก็บเงินคุณอยู่ฝั่งซ้ายมือซึ่งตรงพอดี
ฝั่งซ้ายมือ
อันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
หมายความว่าอาจารย์หมายถึงฝั่งซ้ายเมื่อมองมาจากหน้าร้านคือโซนนี้คือซ้ายหมด
อธิบายแบบนี้ตึกมันมี2ห้องถูกไหม
ยังไงนะอาจารย์
โอ้ยตายแล้วขนลุก
เลยต้องไปด้วยเลย
คือตึกมันมี2ห้อง
อ่ะ อ่ะ
ขวาไฟซ้ายน้ำฝั่งนี้เปรียบเสมือนฝั่งซ้ายเพราะคือถือว่าในธุรกิจเดียวกัน
ขวาไฟซ้ายน้ำ อ่า
งงไหมนั้นเขาก็อยู่ฝั่งนี้คือฝั่งซ้ายมือ
ไม่ โอเคเพราะว่าของเขาสองคูหา
โอเค ถูกต้องแต่ถ้าเกิดเขาเอาเคาน์เตอร์เก็บเงินมาอยู่ฝั่งนี้ไม่แนะนำเพราะสุดท้ายอันนี้คือความว่างเปล่าเงินควรจะอยู่ฝั่งนี้ในล็อกเดียวกันถือว่าโอเคขอนิดนึงค่ะเนื่องจากคุณเกิดปี
มาไว้ตรงนี้ ไม่ควร มาลง
มะโรงปีมะโรงปีมะเสงแนะนำนิดนึงคุณลองหาภาพดีไซน์หรือเป็นลักษณะต้นไผ่เนี่ยมาเสริมนิดนึงเพราะมะโรงอยู่กับไผ่มะโรงมะเสงอยู่กับไผ่เขาบอกเมื่อไหร่ก็ตามไผ่มาคุณจะทำให้คุณมีชีวิตที่รุ่งเรืองมากกว่านี้
แล้วถ้าเกิดสมมุติเขาได้พี่เขาได้รูปไผ่มาควรจะแปะฝั่งนี้หรือแปะฝั่งนู้น
เป็นรูปหรือเป็นต้น
อยู่ฝั่งขวา
เป็นรูปก็ได้
เป็นรูปเป็นต้นหรืออาจจะเป็นตัวลายน้ำที่ติดตรงบริเวณกระจกเล็กๆค่ะเอามาเพื่อแก้ไม่ได้ปิดทั้งหมดแล้วขอแนะนำแบบนี้สำหรับร้านนี้นะคุณเห็นไหมฮะว่าอันนี้คือเขาเรียกลักษณะที่เก็บประตูลงมาเปรียบเสมือนคือด้านบนเห็นไหมคนสิงคโปร์เนี่ยเวลาเห็นคือแบบเนี้ยเขาจะนำเหรียญสิงคโปร์เหรียญสิงคโปร์ที่เป็นเหรียญ1ดอลลาร์สิงคโปร์โอ
อ่าไม่จำเป็นต้องใหญ่มาก
อ่า
เคทุกร้านโดยส่วนใหญ่จะนำเหรียญทั้งหมดโปรยวางเนี่ยประมาณ8เหรียญวางเฉลี่ย2ข้างเนี่ยเพื่อให้กลายเป็นคานซับทันทีงงไหมโอเคแต่ของเราเองเราขอใช้เหรียญ10 บ้านเราเหรียญ10เป็นเหรียญมีพลังงานก็มีเหรียญเงินและทองอยู่ในเหรียญเดียวกัน
อืม
ค่ะ
คุณขาคุณเอาเหรียญเนี่ยมาวางไว้ตรง8เหรียญ8เหรียญ2ข้างตรงนี้จะกลายเป็นคานซับ
ยังไงครับอาจารย์ฝั่งนู้น8ฝั่งนี้8
ฝั่งนี้8ฝั่งนี้8ใช่มันมี2ข้างถูกไหม
อ๋อฝั่งนู้น8ฝั่งนี้8
คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี
วางเป็นกองหรือวางกระจาย
วางกระจายและวางนำหัวขึ้นนะ
โอเค
ได้
ด้านหัวขึ้นถือว่าโอเคแล้วคุณวางกระจายตรงนี้จะกลายเป็นคานซับเสริมซับทันที
ได้
โลโก้ล่ะ
ไหน
นี่ไงไม่มีเขียวเลย
เดี๋ยวขออนุญาตเดิน
ไปสิไป
มาข้างนอก <laughs>
ได้
ขาดสีเขียวไหม
ไม่ขาดสิคะคุณขาคุณลองดูสิคะมีสีเขียว
ยังไงครับ อุ๊ย
อะไรก็ตามที่เป็นสีเขียวเกิดความสมดุลโลโก้มีสีความเป็นสีแดงมีสีเขียวเขียวแดงแทงไม่ต่อมีสีเหลืองหรือสีส้มสีทองได้อะไรมาแบบฟลุกๆร้านเนี่ยจะเป็นร้านที่มีพลังงานที่ดีเพราะมีแม่สีครบทุกอย่างคุณ
อ่ะ
จริงไหมแบบที่อาจารย์บอก
ขา
จริงค่ะจริงค่ะ
ก็ไม่จริงจะอยู่มาทำไมตั้ง
เห็นไหมคุณขา
45 ปี
ใช่ง่าย
ถ้าเกิดคุณเตย
ค่ะ
เขาจะทำโลโก้ที่โรงงานที่ไปดูเมื่อวาน ถ้าใช้อันนู้นหรือต้องเติมถ้าใช้อันนั้นอ่ะต้องเติมเขียวไหม
ในกรณีของโลโก้ถ้าเป็นตัวโรงงานเราต้องดีไซน์ใหม่เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขากำลังจะโตขึ้น
อ่ะ
เขาอาจจะต้องดีไซน์โลโก้เพื่อรองรับกับเงินที่มหาศาลที่เข้ามาฉันไปถึงโรงงานเขาแล้วที่โรงงานใหม่ฉันมาถึงตรงนี้แล้วฉันบอกเลยคุณขา
ว่า
ใครหลายคนเตรียมจับตามองกับการเปลี่ยนแปลงสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยทุกอย่างมันมาลงตัวหมดสังเกตก็ดูสิที่ผ่านมาล้มลุกคลุกคลานคุณขามากมายถึงเขาจะค้าขายดีนะแต่สุดท้ายรอยรั่วต่างๆมันปิดไม่ได้ตามดวงเขาแต่พอมาปีเนี่ยเขาเริ่มรู้สึกเขาลงตัวมากขึ้นเขาจะเริ่มมีสิ่งต่างมากขึ้นแล้วการลงทุนครั้งเนี่ยเราบอกเลยคุณขาคุณลงทุนไปจะกี่สิบล้านก็ตามคุณจะได้กลับมาหลายร้อยล้าน <laughs> คุณจะได้มาหลายร้อยล้านหรือพันล้านคุณจะประสบความสำเร็จค่ะ
โอ้ยอยากให้อาจารย์ทักเราแบบนี้บ้างจังเลยอ่ะ
แล้วปกติทักว่าไง
จริง
มึงก็เหนื่อยต่อไปมิกหนี
เดี๋ยวเราไปขอสูตรเขากันก่อน
ใช่ถ้าเราได้
เอาเหรอฮะไม่ได้เหรอคะเดี๋ยวเราไปขอสูตรเขากันดีกว่า
โอ้ยโชคดีจังเลยอ่ะ ทุกอย่างดีหมดเลย จะกินแล้วนะ
ยังก่อน
อะไร
ยังไม่จบได้ข่าวว่าจะเปลี่ยนโลโก้เหรอคะ
ใช่ค่ะ คือที่บอกว่าจะขยายใช่ไหมคะก็เลยบอกอยากจะเปลี่ยนให้มันแบบอัปเกรดขึ้น <laughs>
ค่ะ ให้มันโตขึ้น
เดี๋ยวนะ
ใช่ใช่ค่ะ
นี่แสดงว่าคิดไว้แล้วก่อนที่อาจารย์จะทักเมื่อกี้เหรอ
คิดไว้แล้วค่ะ คิดไว้แล้วค่ะ
ค่ะ
โอ้ยอาจารย์นี่ทำหนูเซอร์ไพรส์หลายเรื่องแล้วนะ
เฮ้ย
ค่ะมีคนดีไซน์โลโก้หรือยัง
เนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยังเลยค่ะ
โอ้ย
ค่ะ
เดี๋ยวเราคุยกันหลังไมค์
ได้ค่ะ
เฮ้ ย
มาเรามาชิมกันดีกว่า
หมดยัง จะได้กินยังเนี่ย
พอแล้วพอแล้วกินได้เลยเริ่มที่คุณแล้วค่ะ
อันนี้คือมาตอน
เอ๊ะจริง
ไหนอธิบายอันนี้มาตอนไหนในร้านเราเป็นร้านหมูสะเต๊ะ
เออกำลังจะถามเลย
ตอนแรกจะมีแค่หมูสะเต๊ะนะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็แต่ว่าพอเริ่มมีขยับขยายร้านเป็นสองห้องมันก็จะมีที่นั่งขึ้นเนาะแล้วเหมือนว่าเราก็อยากจะหาเมนูอะไรสักเมนูให้ลูกค้าเข้ามา
ค่ะ
เยอะขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
เลือกเป็นก๋วยเตี๋ยว
เลือกเป็นก๋วยเตี๋ยว
จะบอกว่าไม่ค่อยเห็นนะหมูสะเต๊ะที่มันไม้อ้วนๆอย่างเงี้ย
อืม
จริงๆอาจารย์
ขอดูหน่อยนะ
ปกตินะเวลาเจอหมูสะเต๊ะมันจะแบนๆน่ะ
เข้าใจเห็นภาพ
อ๋อแล้วอันนี้ดูอ้วนๆดูแบบ
เป็นชิ้นเป็นอัน
จริงแล้วก็แบบมีมันแทรกๆนิดๆอย่างเงี้ย
อืม
มันเผ็ดหรืออะไรใส่
อืมอร่อย
อร่อยจังเลยอ่ะ
นุ่มแต่เต็มคำความหนาของเขานะแล้วเนื้ออย่างนุ่มกลิ่นสเต๊ะหอมกำลังพอดีและที่สำคัญคือตัวนี่
น้ำจิ้มอร่อยมาก
น้ำจิ้มนี่คือเข้มข้น
จิ้มอร่อยมาก มากเลยอ่ะ
มันหวานเค็มมาครบแล้วมาจบที่อาจารย์
อืม
ซึ่งอาจารย์ปกติหลายๆที่จะทำให้มันหวานและเปรี้ยวเกินไป แต่เนี้ยแสดงว่าเจ้าของร้านเนี่ยเขามั่นใจในรสชาติของตัวสเต๊ะและน้ำของเขามากพอที่จะทำให้ตัวเนี้ยเป็นเพียงแค่ตัวเสริมบ้าบออร่อยมากครับผม
อร่อยมาก
ขอบคุณค่ะ
ดูดูดู
นี่ฉันพยายามจะหาข้อขัดแย้งของคุณนะคะคุณมิก
<laughs>
ยังไงคะ
ที่คุณบอกว่าไม่มีบางเลย
มีไหมคะ
ไม่มีจริงๆนี่หยิบมาทุกไม้คือหนาหมดเลยคุณขา
นี่ดูดิ
คือเขาใช้เป็นว่าคุณเตยอ่ะใช้เนื้อหมูส่วนที่มันดีอาจารย์
หอม
อ่า
ไม่ได้ขี้เหนียวอ่ะ
ตอนนี้มีกี่สาขานะจ๊ะ
สามสาขาค่ะ
ต่อวันประมาณกี่ไม้
ถ้าทุกสาขาก็ประมาณ7,000
อืม
ได้ค่ะ
7,000 ไม้
ค่ะ
เขาก็ยังยอมขายในราคาที่เขาขายมาสักพักนี่ไม่ยอมขึ้นราคาเลย
อ่ามีขึ้นเรื่อยๆค่ะแต่ไม่ได้ขึ้นบ่อยอะค่ะก็คือถ้ามันขึ้น
เราไปรู้ได้ไงว่าเขาไม่เคย
ถ้ามันขึ้น
จริงๆ
ขึ้นราคา
จริงๆ
ใช่ใช่
เราไปรู้ได้
อ๋อ
ค่ะ
ไงว่าเขาไม่ได้ขึ้นราคา
ไม่ใช่ก็เห็นขายราคา10 บาทไงก็เลยคิดว่าน่าจะขายมาแบบ
ค่ะย้อนกลับไปราคาแรกๆราคาเท่าไหร่อาจารย์อยากรู้ในยุคนึง
ตั้งแต่ที่คุณแม่เลยเหรอคะ
ถ้าอยากรู้ยุคนึง
คุณแม่เริ่มต้นขาย3 บาท
3 บาทยุคนู้นอ่ะ
อุ้ยเดี๋ยวสิ สมัยก่อนกี่สิบปีแล้วอ่ะ
40กว่าปีค่ะ
40 ปียัง3 บาทที่มิกพี่เบน40 ปี3 บาท
อร่อยมากพี่พุ่มจริงถ้าเกิดใครยังไม่เคยลองแล้วใครเป็นแบบ ขาหมูสะเต๊ะอะ อะไรอะไร
มันเปื่อยมาก
เออ
คนในร้านก็จะถีบแกนะพี่ทำอะไรดูคนข้างหลังด้วย
หนูลองหนูลอง เดี๋ยวสิ หนูลองดูดิดูดไปเลยดูดไปเลย
เออเออเออ
อืม นุ่มมาก
ดูนี่นะ
เปื่อยมาก
เอ้ย
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยรสชาติกลมกล่อมแล้วเนี่ยคืออร่อยกำลังพอดีผมแนะนำว่าใครที่มาชิมนะร้านนี้นะกรุณาเลยอย่าเพิ่งปรุง
เออเพราะไม่เห็นพี่พวกพี่ปรุงกันเลยอ่ะ
อุ๊ยอร่อยแล้ว
อร่อยแล้วเลย
อร่อยแล้ว
อย่าไปคุ้นชินกับว่าต้องใส่นู่นใส่นี่นะชิมของเขาก่อน
เออ
เฮ้ยมันอร่อยเผ็ดเค็มหวานคือ
เออ สีมันเหมือน
ทุกรสชาติเข้าเส้นชัยพร้อมกันมากำลังกลมกล่อมเลย
ค่ะ
พอดีมาก
คุณคะไม่มีฉันหน่อยเลย
ไม่มีอะไรมากอาจารย์
เรื่อง
เอ็นดูดูชอบแกล้งอาจารย์เถอะ
เอาวะกูกินน้ำจิ้มก็ได้อะ อืมอร่อยมากเลยอ่ะ
รสชาติเขาเข้มข้นมาก
เฮ้ยจริง
มากมาก
เฮ้ยดูสิเขายั่วดิฉันน่ะคุณขา
อร่อยไม่อร่อยอ่ะคุณผู้ชม เรามานั่งกันแป๊บเดียวอ่ะดูดิ เต็มร้านเลยอ่ะ
เต็มร้านเลยนี่ขนาด8 โมงเช้าแล้วเนี่ย
คนเต็มร้านเลยอ่ะ
โอ้ยดูสิ
มารายการนี้มีโปรโมชั่นให้ด้วยไหมคะ
มีแน่นอน
ยังไง
อ้
ค่ะ
คุณเล่าซิ
าว
ถ้าบอกว่ามาจากรายการอาจารย์กับคุณเบนซ์
ค่ะ พี่มิก
จาก
กับคุณมิก
พี่เบน
รายการกินอยู่ดีนี่นะค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็คือซื้อ30ไม้แถมก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชาม
นี
อุ้ย
่ ถึงสิ้นปีอ่ะ
เดือนหนึ่ง
สิ้นปีไหม
อ่ะสิ้นปีสิ้นปี
ถึงสิ้นปีอ่ะ
ได้ค่ะ
ถึงสิ้นปี
โหใจดีมากอ่ะ
แต่ต้องสั่ง 300ก่อนนะแล้วถึงจะได้ก๋วยเตี๋ยวฟรี1 ชาม
อ่าคุ้มยังไงก็คุ้มบอกเลย
ค่ะ
ถ้างั้นในส่วนของเรื่องกินผมว่าผมผ่าน
ค่ะ
และไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมอยู่มา40กว่าปีตั้งแต่ปีผมเกิดก็เข้าปีที่ 45แล้วดูปริมาณหมูนี่
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ไม่ต้องพูดแล้ว
ดูคนดิ
ดูแค่นี้ก็พอนี่คือแค่ภายในไม่กี่นาที อ่ะ ต่อจากนี้ไป
ดีจริง ดีจริง
นี่จะเป็นร้านหมูสะเต๊ะในดวงใจของมิคบรมวุฒิครับ
เอ้ยของเราด้วย
ในส่วนของอยู่เรื่องราวของฮวงจุ้ยอย่างที่ฉันบอกค่ะคุณขาฮวงจุ้ยแพ้ความอร่อยแนะนำตามที่บอกไปลองปรับตามนั้นเพราะเดิมดีอยู่แล้วเนื่องจากปีนักษัตริย์คุณเสริมด้วยต้นไผ่เนาะหาเหรียญมัดวางตามจุดต่างๆที่บอกเพียงเท่านี้ทุกอย่างจะดีเพราะคุณอร่อยอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ จริงๆจะบอกว่าเรื่องดีเขาเนี่ยจริงๆมีตั้งแต่หน้าร้านเลยเพราะเราเห็นความใหญ่ของหมูอ่ะอย่างที่เบนบอกก็คือเขาใส่ใจลูกค้าแล้วก็ยังดูแลเหมือนเดิม
ซื่อสัตย์กับลูกค้าใช่ไหม
ซื่อสัตย์แล้วก็ต้องบอกว่าใส่ใจลูกค้าเหมือนเดิมแล้วเราก็อยากจะให้หลายๆคนอ่ะที่ยังไม่เคยลองอยากให้ลองมา
ค่ะ วันนี้พี่มิกขานี่ไง
นี่
นะคะวันนี้เราแน่นอนเรามีอักษรรวยนะคะอันนี้เป็นการ์ดที่เราอยากจะให้มาเพื่อวางตรงเคาน์เตอร์
ค่ะ
เก็บเงินเพื่อเป็นการกระตุ้นทรัพย์ให้มีความร่ำรวยสมความปรารถนาค่ะขอมอบให้เลยนะคะคุณขา
ขอบคุณค่
ขอบคุณคร
เอ้
ับ
ะ
ยไม่เอา
ก็ทำมากี่เทปยังไม่เคยได้แม้แต่อันเดียวเลย เอาไปเถอะครับ แปะตรงไหนอาจารย์แปะตรงเคาน์เตอร์
เป็นของ เดี๋ยวเราจะพาไปแปะ
ได้
นะคะตรงเคาน์เตอร์ค่ะ
โอเค ยังไงก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะที่อยากจะแนะนำให้มาทานใครที่เคยมาแล้วกลับมาเลย
จริง
ค่ะ
มาที่ร้านก็ได้สั่ง Delivery ก็ได้
Delivery ก็ได้เพราะว่าที่ตั้งอยู่ตรงโต๊ะเราก็ด้านหน้าเนี่ยอร่อยทุกอย่างจริงๆ
ค่ะ ถูก และช่วงนี้มีโปรโมชั่นเด็ดด้วยคุณขา
ใช่
น่ารักมาก
วันนี้ก็หมดเวลาแล้วอย่าลืมนะครับ ก
กด subscribe ค่ะ
กดกระดิ่งด้วยนะคะ
ดแชร์กันเยอะๆนะครับกับ Best of Luck Channel วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณ
ค่ะ
สวัสดีนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ คุณขาเราจะแปะกันตรงนี้เลยนะคะ ขอให้ร่ำรวยสมความปรารถนาค่ะ